เราก็ตัดภาพมาพูดตรงนี้เลยก็ได้มั้งหมายถึงแบบ
เออ
จะได้พูดดังๆหน่อย
ใช่ก็เนี่ยเนี่ยเอาเลยตอนเนี้ย
มาเออมาเลย
<laughs>
มาครับสวัสดีครับ
อินเสิร์ตกู
เอ
สวัสดีกล้องก่อน
เออ
อย่างนี้คือ อ๋อขยับ
ขยับมาด้านซ้ายนิดนึง
ขวา
เออมึงคน
ก็ซ้ายผมอะ
ก็มันขวา
เออมึงยังไงเนี่ย
ก็ซ้าย
ขวากู
อันนี้ซ้ายผม
เออ
เนี่ยขวากู
เออเออเนี่ยเนี่ยขวาขวา
โอเค
เออ
เถียงไปติดเถียงที ไล่ออกทีมั้งไล่ออกทีมั้ง
เออ
เงินเดือนแสนห้าใช้ไม่พอก็
กูไม่ถ่ายแล้วไอ้สัตว์
เอองั้นก็เจอกัน
ถ่ายถ่าย ถ่ายกันดิเอ้ยมึงด้วย
<laughs>
เอาดิ วันนี้ก็อยู่ที่ที่ไหนแม็ก
สนาม เรียกว่าสนามอะไรดี
สนามใหม่ สนามใหม่อันนี้เขา
สนามปั๊ม ปั๊มแบก
ปั๊มแบกคืออะไรวะ
ปั๊มแท็กผสมโบ
อ๋อปั๊มแบก
เป็นสนามปั๊มแบก แห่งแรกในพิษณุโลกใน
ชื่อว่า
นั่นแหละสิ
ปั๊มแบก
ปั๊มแบก
อ๋อปั๊มแบกที่ไหนเมื่อก่อนเป็นร้านเหล้าแหละแคมเปอร์ แล้วก็เหมือนช่วงโควิดร้านเหล้าเปิดไม่ได้ไง
อืม
จวบจังหวะกับ
ก็เลยเปิดสนาม
ยังยังไม่มาไม่มา
ปั๊มอะไรปั๊มอะไร
ปั๊มปั๊มแบบ
ปั๊ม
ไอ้สัตว์ ก็เลยจวบประจวบเหมาะกับกระแสเซิร์ฟมันกำลังมา
ไม่ใช่ประจวบพิษโลก
เออ
ไปประจวบซะงั้นนะ
ก็มันไปพิษโลกเหมาะกับ
ก็เลยพิษโลกเหมาะเออไงไงถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะ
ไอ้กรุงเทพเหมาะ
เออแล้วถ้าสนามชลบุรีอ่ะ
ไอ้ชลบุรี
<laughs>
คนละตับคนละตับ
ก็ พิษโลกเหมาะเออประจวบเหมาะดีแล้ว
เอ้ย
ได้ทำ สนามใหม่อยู่
หลังหลัง
ไอ้บริเวณ <laughs> ร้าน
บริเวณ
Camper Bar จังหวัดพิษณุโลก ถ้าใครรู้จักก็รู้จักใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก อืม ก็ ร้านนี้ มีอะไรให้เล่นบ้าง
เอาเอางี้เลยเหรอ
ถามเลยมีอะไรให้เล่นบ้าง
ปาร์คนี้ก็จะเป็นพวก pump track ครับกับแล้วก็มี bowl bowl ตรงนี้โบ
อ่าหลักๆหลักๆสองอย่าง
Okay.
หลักหลักๆมีสองอย่างแต่เห็นเขาว่าเขาได้ทำ street ด้วย ก็หมายถึงมีโซน street อยู่ฝั่งนู้น หลังๆอ่ะ
อืม
เข้ามาก็ของครบครับ หลังเหลืองเกือบแพ้ครับ
เดี๋ยวพาไปชม
เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมของครบที่นี่ ติดอยู่อย่างเดียว
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เฮ้ยครบแล้วห้ามเลิกออกมาว่ะ
เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ฮาให้
ตัวตัวตรงเป๊ะ
ล้มเนียนๆนะล้มเนียนๆนะ ถ้าถ้าเอาเสียงกูเข้านี่รู้แล้วว่าแกล้งอะ หืม ครับ อันนี้เป็นโบ โบโบเล็กใช่ไหม
ใหญ่อยู่นะเขาว่าใหญ่สุดใน
อ่า จะเล่นท่าอะไร
ร้อยโลหอมใหญ่เกิน
นะ โบยังไม่เสร็จดีนะครับ เป็นโบรองจากอันอันหลัก เฮ้ย
ขาสั้นเลยดูดิ ขาสั้นพับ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 เลยดูดิ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยละแต่ที่นี่เขาก็มี
ไอห้องน้ำ
ไม่ใช่เหนื่อยเหนื่อยมันต้องกระหายมันต้องกิน
น้ำในห้องน้ำ จ้ะ
อ่ะไปห้องน้ำก่อนนะ
ก็มี อาหารและเครื่องดื่มบริการ
ตีหรือซื้อ
ไอ้ฟื้อ
ฟื้อคืออะไรวะ
ซื้อสิ
ก็มีครับ
อันนี้
อะไรข้างหลังก็จะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นไปกล้องต้องไปแล้ว
อ่าเพลงเพลงต้องมาแล้วตอนนี้เพลงมา
เออเพลงมาด้วย สอง บอกเข้าไป
อืม ตามที่กูคุยกันเมื่อกี้แหละ
อืมใช่ไปไปดูกัน เฮ้ย ไม่ใช่บอกเขาก่อนสิไอ้
ก็เราคุยกันไปแล้ว
<laughs> ก็นี่นะครับก็เดี๋ยวรอคนมาก่อนวันนี้มาสนาม pump track ก็ต้องมีเกมปั่นปั่น pump track กันเล่น ในการ
อย่างเช่นเกมอาร์
ไอ
วี
อาร์ วี
พับ จี
พับ จี แล้วก็ Call of Duty แล้วก็ Mario
เมาเลอร์
เฮ้ย นั่นไม่ใช่เกมอันนั้นดารา ไป
ก็เดี๋ยวหา เกมเกี่ยวกับ pump track เล่นกัน
หนุกๆฮาๆเจ็บด้วยเหรอไม่เอาเจ็บได้ไหม
เจ็บ เกมอะไรอะบอกได้ปะ
feel แบบ pump track ใช่ไหมคนอื่นเขาจะเล่นกันแบบจับเวลาต่อรอบใช่ไหม ของเราเนี่ยมันมีสี่มุม แล้วเราสี่คน ไล่กัน ใครที่โดนไล่ก็
ไล่กัน ใครโดนตามถึงหลังได้
เอ่อใครโดนตามถึงหลังก็วิดพื้น
ห้าร้อยที
สัก
ไป ดูกัน
กามเกิมโตทำไมไอ้
เดี๋ยวเขาทำรั้วแล้วเข้ามาไม่ได้
อ้าว
อ่าครับผมตอนนี้ก็ได้พูด
ได้ไก่มาครบสี่คนแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ย ไก่ต้องสามเลยมึงไก่หมดเลยไง
เข้า เข้าแข่งขันไง
อ๋อไก่ไก่เขาแข่งขันอ๋อ
สี่คน
อ่า
เดี๋ยว
ตอนนี้ผมก็
ฉุบกันว่าใครได้เลือกสี่มุมว่าใครได้อยู่มุมไหน
เออ
นะครับไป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 
เออเราเราเราให้มันให้มันไปชุบเรื่อยๆก่อน
สองคนมาเลือกก่อน พับพับ
โอ้ยเฮีย
มึงเลือกเนินไหนมึงเลือก
เร็วๆ
ผมเอาเนื้อนี้ครับ
เร็วๆไอ้นี้
ขอเอาในนี้ครับผม
อ่าเดี๋ยวเมื่อกูสองเนินนี้ฟังชุบมาก่อน
มา
เอาไงก็ได้
กลัวกลัวนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้
อ่า เหลือไหนเนี่ย
แล้วเหลือนู้น
อ๋อไป
ไปแล้วเราไปดูกัน
ใครโดนแปะหลัง
ใครโดนแปะหลังวิดพื้นสิบที
วิดพื้น
อืม
ไป
Let's go
ชัดเอาเลยพี่ชัดเอา
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โร Channel นะฮะไอสัตว์ไม่ใช่ไอ้เหี้ย Petch Napat มา ไม่จะทำอะไรกันวะแข่งกันใช่ไหม จัดไป นับกูนะ
พี่นับนะพี่นับ
กูนับนะ กูไม่นับแล้วใครจะนับ สามสองหนึ่ง มาด้วยความเร็วสูงนะครับ ไอ้แม็กครับไอ้แม็กมาแล้วไอ้โอ๊ตหลุดไปแล้ว เรียบร้อยถ้าหลุดนี่คือไงวะ
หลุดก็โดนพี่
เรียบร้อย หนึ่งดอก
เดี๋ยวต้องขึ้นมาวิดพื้นเลยมึงอะ สิบทีตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เว้ ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาก่อนเออใช้แรงแขนหน่อยวะ อ้าวลงครับ สิบเพลง
ให้มันเห็นให้มันเห็นเอ
อ่า
อ
ไป
หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้โหขึ้นสุดลงสุดเลยวะ
เอ้ยทหารอะไรเนี่ย
ขึ้นสุดลงสุดเอาไหม
กูไม่ใช่ทหาร
เอาขึ้นสุดลงสุดดิเฮียมึง
เฮ้ยสิบครบแล้ว
โอ้ดูดิแม็กดูดิ
ต่อไปย้อน
ลายย้อนอะ
ฮะ
อ่ะต่อไปลายย้อนใช่ไหม
ต่อไปเป็น
อยากพักมากเลย
เออพักก่อนไงต่อไปลายย้อนครับ
อ่า
ขอกินน้ำก่อน
วนกลับอันนี้วนมาทางนี้
อ่า
ไอ้ก็วนมาทางนี้แต่เดี๋ยวขอพักก่อน
อ่าจัดไป ได้เลย
ขาเขินตึงหมดแล้ว
วู้ฮู้ มา
รอบสอง
รอบสอง
รอบแรกรอบแรกใครโดนไป
รอบแรกวิทย์ไปยัง
โอ้โห
รอบแรกพี่เพียง
กี่ครั้ง
ไอ้สิบครั้ง
รอบสองคูณห้าสิบป่ะล่ะ
เป็นห้าร้อย
ห้าพัน ห้าร้อยดีกว่า
เออห้าร้อยเหรอ
มึงกะวิทย์กันเป็นนักกล้ามเลยมั้งไอ้
ห้าร้อย
เฮ้ยนี่ผมสิบครั้งนะผมเมื่อยแล้วนะ
เหี้ย
กูห้าร้อยกูไม่กูลุกไม่โดนหรอก
ไม่มีอะไรพูดกับเขามั้งเหรอ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรพูดกับเขามั้งเหรอ
ยืนนิ่งอยู่เนี่ยชิบหาย
ยืนรอคนเดียวไป
รอบนี้ห้าร้อยที
เออ อ่ารอบสุดท้ายไอสัตว์มาดูกันว่าใครจะได้กินไก่นะตามนั้นสามสอง หนึ่ง ว้า ไอ้เพชรไอ้เพชรยังไวเลยว่ะ โอ้ย ดูตัวนู้นก่อน แหก
พี่ดีครับ มันมาถึงตรงนี้
แหกแหกแหก
เหมือนมึงอะไปพื้นก่อนเดี๋ยวค่อยหาแฟนอะ
แหก
แฟนเพียเนี่ย
เอ๊ะ พี่
นู่นนู่นนู่น
เมื่อกี้คุยกันไม่ใช่ห้าร้อย
เออ
นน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 
แหกแหก
ห้าร้อยครั้ง
อะไรครั้งเนี่ยเมื่อกี้
อ่ะว่าไง
มาคนแพ้แล้วก็ต้องมีคนโดนครับ
ครับผม
มาห้าร้อยครั้ง
ห้าร้อยครั้งสมน้ำหน้า
มันกำลังวิทย์อยู่
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบหก
ไหนวะคนวีคนวีดอ่ะทุยคนวีดอ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบแปด
เฮ้ย
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เฮ้ย
ห้าร้อย โอ้ยแค่ห้าร้อยทีหาย กระจอก
มันไหม สุดยอด
ห้าพันมาละเฮ้ย้
เฮ ย
ห้าพันมาละขึ้น
ห้าพันเทคเหรอห้าพันที
อืม
อ้าวไม่มีอะไรเล่นเหรอ
พอละ โอ้ยเหนื่อยยิบหายห้าทีเอ้ยห้าห้าร้อยห้าร้อย
ไปครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ที่นี่ก็สนใจใครจังหวัดใกล้เคียงมาได้ครับ Camper Bar นะฮะ
พิษณุโลก
อืม
พระพุทธชินราชงามเลิศ
บวยตากบากระทุ่มอืม
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้ก็แช่บ้านคลอง
เฮ้ย
หน้าลิ้มลองกะลีหลังลง
เฮ้ย
ไป
เยียบเยียบเลย
ตามติดตรง follow follow
อย่าลืม subscribe like แชร์นะโล Channel ไอสัตว์ไม่ใช่ไอเหี้ยนภัส
ไม่เอาไปโลไปโล
ไปโลซะแล้วอ่ะ
นภัสอ่ะเพชรนภัสจัดไปซีอ่ะ อุ้ยเกือบล่วงไอสัตว์